สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนอกกรงทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมาถ่ายให้ชม นกกระทาตัวผู้ เสียงขัน แต่ตัวผู้ล้วนนะครับวันนี้ตัวผู้ล้วน นี่ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เห็นว่าที่เคยเพิ่งจะเลี้ยง เพิ่งจะเลี้ยงนกกระทานะครับก็ไม่รู้ว่านกแบบเนี้ย อาจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับหรือว่าขันอยู่ในกรงหลายตัวเลย พอดีสั่งซื้อมาแยกเพศไม่ถูกอะไรแบบนี้หรือแยกผิดมานะครับ เนี่ยถ้ามีลักษณะขันแบบนี้นี่นะครับ จะเป็นตัวผู้นะครับ นี่ เราเรียกว่าเสียงขันนะครับส่วนตัวเมียก็จะร้องนะครับตัวเมียก็จะร้องจะไม่ขันแบบนี้ พอดีผมแยกตัวผู้ออกมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ตัวผู้ทั้งหมดก็เลย เอามาถ่ายให้ชมกัน ดูชัดๆ ในเพศผู้นะครับ ก็มี ท่านลูกค้าหลายท่านนะครับที่สอบถามผมเข้ามา ไม่ใช่สอบถามดิอ่า ทักข้อความมาคุยกับผมทาง เฟซบุ๊กว่า พอดีสั่งซื้อมาอ่าสั่งซื้อนกสาวมา แต่ก็คือมีเสียงแบบ มันร้อง แบบดังลั่นทั้งหมดอ่าทั่วไปเยอะไปหมดอะไรแบบนี้ผมก็เลยขออนุญาตเขาโทรคอว่าร้องแบบไหนอะไรยังไงคือว่าขันแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าที่ได้มาเนี่ยก็คือเกือบตัวผู้ตัวผู้เยอะนะครับก็ได้ตัวผู้มาเยอะ คือขันกันละเนระนาดเลย ผมก็เลยบอกแจ้งลูกค้าไปว่า สั่งซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขออนุญาตเอ่ย ชื่อผู้ขายแล้วกันนะครับ อันนี้เรามา ศึกษากัน แบบ ผู้ที่เริ่มต้นที่ยังไม่รู้นะครับว่าเนี่ยที่ขันแบบนี้ก็คือตัวผู้ อันนี้ก็มาจากคำถามของลูกค้า นะครับ คือตอนแรกเขาโทรมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า มันร้องหรือว่าลักษณะแบบไหนแต่เขาใช้คำว่าร้องนะครับนกมันร้องแบบเนี้ยเออไม่ทราบว่าตัวผู้หรือตัวเมีย อ่าผมเปิดแล้วผมได้ยินเสียงแค่นั้นแหละนะครับ ปรากฏว่าเป็นตัวผู้จะเยอะเลย แบบว่าขันกันระเนระนาดเลยคือใจจริงลูกค้าคนนี้เขาอยากได้นกสาวนะครับจะเลี้ยงขายไข่อย่างเดียวนะครับ แต่บังเอิญว่าการแยกเพศเนี่ยมีการผิดพลาดเนื่องจากว่าอาจจะ แยกเพศก่อนกำหนดหรือว่า ไม่แน่ใจหรืออาจจะตั้งใจอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ก็คือปรากฏว่า ผู้เนี่ยเยอะเขาสั่งมานกประมาณพันตัวเนี่ยผมว่าผู้เนี่ยต่ำๆที่ผม มองคร่าวๆจากวิดีโอคอลนะ ผมว่าต่ำๆก็มีสี่ห้าร้อยตัวครับมีสี่ห้าร้อยตัว ซึ่งมันเยอะนะครับซึ่งมันเยอะ การแยกเพศเนี่ยตอนสามสิบวันเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างอันนี้ก็ไม่ว่ากันอาจจะ ห้าตัวติดตัวอะไรแบบนี้นะครับก็ก็คือมันเป็นส่วนที่ผิดพลาดกันได้เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันดูยากจริงๆมันเพราะมันไม่มันยังไม่ขันนะครับมันยังไม่ขัน อ่าบางทีแยกเพศก่อนตอนยี่ยี่แปดวันอย่างเงี้ยเออบางตัวก็ดูยากอันนี้ก็มีความผิดพลาดกันได้ของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ถ้าเกิดในลักษณะขันแบบนี้แล้วนะครับขันแบบนี้แล้วไม่พลาดนะครับไม่พลาดนะครับ อันนี้ก็ฟังเสียงขันไปด้วยนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยเอาคลิปเนี้ยเอาคลิปเสียงเนี้ยไปเปิดนะครับ ให้มันขันเพื่อเพื่อว่าเรียกตัวผู้ที่อยู่ในกลุ่มของตัวเมียเนี่ยให้ส่งเสียงขันขณะที่เราเรียกได้นะครับ เขาอาจจะได้ยินเสียงแล้วก็เขาก็ขันออกมาอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็เลยทำเป็นเสียงคลิปเป็นคลิปเสียง มาด้วยนะครับ เนี่ยมันจะยืดคอนะครับมันจะยืดคอตรงๆยืนตรงๆแล้วก็ขัน เนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ย อ่านะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอามาแนะนำเป็นบทเรียนแล้วกันแล้วก็อ่าเป็นแนวทาง สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งจะ เลี้ยงนกกระทา หรือกำลังจะ เริ่มเลี้ยงนะครับก็ อ่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ แต่ของแบบนี้มันผิดพลาดกันได้นะครับ การแยกเพศนกเนี่ยถ้าเกิดอายุไม่ถึงจริงๆเนี่ย เขาอาจะแยกลำบากเหมือนกันในเฉพาะบางตัวนะครับเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าให้ชัดก็คือสามสิบห้าวันขึ้นเนี่ยยังไงก็เป๊ะนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถ้าเกิดสามสิบห้าวันแล้วเนี่ย เพราะว่ามันจะมีต่อม เนี่ยต่อมน้ำเชื้อนะครับตรงตูดมันเนี่ยมีต่อมน้ำเชื้อแล้วก็มีเสียงขันแบบนี้นะครับ มันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ เอาไว้ว่าเป็นบทเรียนแล้วก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็เช่นเดิมนะครับใครมีคำถามหรือว่าอยากจะให้ทำคลิปแนะนำแนวไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมจะทำคลิปมาตอบให้กับท่านสมาชิกในช่อง นอกกรงกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ